ครับคนหลังเขา Channel ครับ ทีนี้มาตำอันนี้ครับ ตำไอ สาหร่ายขาวครับ ครับสั่งซื้อมาครับ ลองตำเบิ้ง เห็น YouTube กับตำไร ลองเบิ้งครับ สาหร่ายขาว สาหร่ายขาวบ่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่ท้ายเบอร์ซื้อว่าไหนสั่งมา ครับ ว่าห่อหนึ่งสิได้หลาย ลองมึงครับ ครั้งแรกครับ ครั้งแรก ไม่เคยกินครับ ว่าแช่น้ำก่อนน้ำให้น้ำเกลือออกก่อนแล้วก็มาล้างครับล้าง ห้าหกน้ำครับ บอกว่าถุงนึงนี่มัน บาทออกมาเป็น5 เท่าครับ ครับ ลองเบิ้งครับ เนี่ยถุงนึงน้อยนึง ลองเบิ้ง ว่ามันออกมาได้พอ เล็ก10 นาทีมาเบิ้งกันครับ ผมว่ามันไม่น่าจะเยอะเพราะเขานับเป็นอันนี้ได้เลยเนี่ย เอาสองห่อดีกว่าครับสองห่อดีกว่า มันน่า เป็นไร สองห่อดีกว่า ถึงมันใหญ่มามันก็ มันไม่กี่กิ่งไม่กี่นั่นเอง ครับเอาสองห่อครับ เดี๋ยวเราติดตามตอนตำครับพี่น้อง จะมีขี้หญ้า เก็บไว้ครับ แช่น้ำเกลือไว้แช่ให้น้ำเกลือออก จาก5-6 นาทีครับ น้ำ10 นาทีนะครับ มันยังแข็งอยู่ครับ มาบานมาบานที ล้างครับเดี๋ยวมาล้างครับ
ลูกนอนห่มผ้าตุ้ยเลยลูกแก หนาวจัง
ล้างน้ำสองครับ ล้างน้ำสองน้ำสอง ล้างน้ำสอง น้ำสอง น้ำสาม น้ำสามครับ เดี๋ยวเราตัดตอนไปตอนที่ล้างเสร็จแล้วด้วยครับ เพราะมันใช้เวลาครับ มันสิยาวครับคลิป นะครับ ล้างเสร็จแล้ว เอาแช่น้ำแข็งนะครับ แช่น้ำแข็งไว้จัก 10 นาทีครับ เอามาเบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใด ครับพี่น้อง แช่ 15 นาทีแล้วมันก็ยังเท่าเก่าอยู่ บ่เห็นบานห้าเท่าเลยครับ สองห่อได้เท่าเก่า แต่มันก็นิ่มแล้ว มันกินได้แล้ว ดีเกือบใส่ห่อเดียวเนาะ ห่อเดียวบ่พอกินเลยครับ ครับ มาตำครับ เดี๋ยวออกใส่ถ้วยใส่จานไว้ก่อน สะเด็ดน้ำ ใส่มะหอยครับ หอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ต้มแล้วครับ ต้มแล้วผมแช่น้ำไว้ มันร้อนครับ แช่น้ำเย็น ครับ มาตำครับพี่น้อง เอาพริกก่อน พริกแห้งนะ ครับ แห้ง เทียมนะครับ กระเทียม เขือเทศครับ เอาครับ ชูรสใส่หลายแซ่บหลายครับ ครับใส่ลงไป หลายแซ่บหลายน้ำตาลครับ น้ำตาล นั่นนี่พอ ลายครับ น้ำปลาร้า ตาลสักหน่อยครับ ครับผมมักหวาน ใส่พอได้ปลาแรมปลาแรมครับ ใส่ สาหร่ายขาวลงไปครับ หอยครับหอยหอย หัวหอยเชอรี่ครับ จะเป็นเขียนไว้หอยโข่งครับ ซื้อมาจากแมคโคร ครับ เอาเป็นหอยเชอรี่ครับ หอมจีนบ่มีครับบ่ได้ใส่ครับ ครั้งแรกครับ ตำสาหร่ายขาว ชิม แข็งเลย 10 กว่านาที แซ่บครับ แซ่บ นุ่มกึดๆ ดีครับ จานเก่าครับ แตง อ้าว รอกินพร้อมกันครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ ครับ จะกินบ่ครับ นี่ครับ ตำสาหร่ายขาวครับ ใส่หัวหอยเชอรี่ครับ มาแซ่บๆ กันครับพี่น้อง ครับ เสร็จแล้วครับ ตำสาหร่ายขาวครับ ครั้งแรกครับ มากินนำกันครับพี่น้อง แซ่บๆ กันครับ กัดหิน ซื้อมาอาทิตย์ก่อนครับ ใส่ตู้เย็นนะ มันเหลืองนะครับ จะกินได้ครับ สวัสดีครับ มาครับ กินกันครับพี่น้อง ไอ้ตำ ไอ้สาหร่ายขาวครับ ข้าวเหนียวใบนึ่งครับ ยังซื้อมา ดีไปกรุงเทพฯ มาครับ หายไปหลายมื้อนะครับ สองสามมื้อ กรุงเทพฯ มาครับ มาครับ แซ่บๆ กันครับ มากินข้าวกัน กินข้าว ไม่ได้กินข้าวครับ รองท้องก่อน ก็พอครับ ผมใส่ของมันเข้าไทย มีลองใส่กองหน้าครับ น่าใส่น้ำตาลบ่หลายหวานครับ เพราะว่าบ่ค่อยมักหวาน ธรรมดาบ่ค่อยใส่ ลองเบิ่งครับ ครั้งแรก ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ไปทีละน้อย บ่ได้ไปเร็วเขาจะไปให้คนมึนจังครับพี่น้อง สุดน้ำ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง มันยาว เดี๋ยวกินต่อครับ สำหรับคลิปนี้ได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ